คือเก่าเปิดไฟเขียวเหมือนเดิม
โสดคือเก่า ฟังคำนี้ก็บั่นทอนใจทุกทีเลย
<laughs> มายามใดโสดยามนั่นบัดนี้
แมน
บ่มีคำว่ามีแล้วจักเทื่อเนาะ
แมน
อันนี้อนุญาตนะสตินแบบว่าคือเปิดใจมาโดนเลยที่นี่แบบบ่มีแฟนบ่มีหยังบ่ได้คิดน้อยใจขออนุญาตนำบ่ได้คิดน้อยใจเนาะ
ก็บ่ได้คิดเลยนะ บ่
โอ้ข่อยขี้ร้าย
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่สาวาสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยหรือว่าพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลา 11 โมงในมื้อนี้เนาะก็ได้พาทาง FC มาหาทางสาวติ้นขึ้นมื้อนี้เนาะมาเล่นมาเที่ยวหาประสันสวัสดิ์ก็เดินผ่านทางมาก็ได้พาขึ้นแบะเด่นพอดีเห็นสาวติ้นพอดีเนาะก็เข้าไปหาทักทายสบายดีกันพ่อแม่พี่น้องเลย ทำความรู้จักกันไว้เนาะถือสิเป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าเป็นคนหักกะเรื่องนั่นกะว่ากันไปตามดังพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็เป็นพี่เป็นน้องกันก่อนเท่าแหละเพราะว่าเรื่องความหักมันกะเห็นปุ๊บมันกะบ่ได้มักปั๊บพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมันต้องใช้เวลาในการที่โอ้ลมกันถึงจะได้เป็นคนหักคล้องใจกันได้เนาะ ป้าเข้าไปทักทายทางสาวติ้นกับทาง นม FC สาวาสนากันเลยเนาะสบายดีเด
โดยสบายดี
สบาย้
อเนาะ
สบายดี
มื้อนี้ก็ได้มาหาทางสาวติ้นมานี่เนาะ
โดย
เป็นทางไหนสาวติ้นไปทางไหนมามานี่
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
โอ้คือแต่งตัวงามอะนะ
โอ้โหไปผูกมัดแขนเพิ่นมามื้อนี้ฮะ
โอ้หากันมาแต่มัดแขน
โดย
พี่น้องบ่สตินเลยบ่ได้
แม่นพี่น้องกัน
อืม บ่จึงแต่งตัวแบบสวยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สตินก็ได้สวยเป็นพิเศษเลยมื้อนี้
สวยแล้วนี่ก็ 10 โมงเลยเนาะ
<laughs>
10 โมงแล้วก็ได้สวยเนาะมัน
เออ 10 โมงก็เลยสวยได้บ่นี้ได้
อืมโดยพี่น้องไปเนาะ
โดย
เป็นผูกแขน
โดย
โดย
แบบเป็นไข่เป็นหยังในบ่สตินผูกแขนอะไร
แม่น
ผูกแขนธรรมดา
โดย
โอ
อย่างนี้เนาะ
้
แล้วก็ จะไปทางไหนต่อมาเนี่ย
อ๋อสิเข้าตลาดไปหาซื้อแนวมาปลูก บ่ได้ไปขายอะไรกัน
โอ
หาซื้อเครื่องปลูกเค้รื่องพักหญ้าขาหุ่นเนาะ
แม่น โดย
ปกตินะไปขายเครื่องบ่แต่ละมื้อนะ
ไปขายเครื่องมื้อนี้ก็มัดแขนเพิ่นก็เลยหยุด
หยุดสะก่อนเนาะ
อืม
ดีแต่พ่อคนเนาะใช่ไหมแม่นบ่พ่อ
โดย
โดย
โดยคันมาสายหน่อยหนึงบ่พอเนาะ
แม่นอยู่ ขายยังแต่ละมื้อนะสาวติด
แล้วแต่ที่เราไปซื้อมาได้หั้นนะ
ไปซื้อเอาบ่
โดย
คิดว่าเจ้าหาอันน้ำมันปลูกผักปลูกหญ้าน้ำมันนี่นะ
เออผักหญ้าก็พอได้ขายอยู่หั้นนะ
น้ำไม้น้ำมิ้วน้ำมันนี่ก็เอาไปขายนำบ่
บ่ขายบ่ได้แล้วยามนี้
ทำไมได้เนาะ
หน่อไม้หลายแล้ว
มีแต่ไว้กิน
แม่น
นั่นก็เฮ็ดทงเฮ็ดรองไว้ขายยามนั่นสติ
โดย
โดย
ถ้าเป็นหน้าแรกก็โอเคอยู่สตินเนาะ
นี่
ขายน้ำไม้ทุ่งเนาะตลาด
เฮ็ดต้นไม้ทงขายเอา ไปขายยามแดงเอา
โดย
มื้อนี้ก็พาทาง FC มาหาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
แต่ว่า FC ขึ้นก็เลยอยากอายกล้องบ่ได้ออกกล้องมื้อนี้เนาะ
โดย แม่น
โดย
ก็เลยขออนุญาต
บ่สะดวกบ่สะดวกคนว่าเนาะ
บ่สะดวกก็เลยถ่ายแต่สาวติ้นคนเดียวมื้อนี้เนาะ
โดยแม่
โดย
ก็เลยสิถามสตินเป็นอะไรสติน FC มาเล่นน้ำน่ะดีใจอยู่บ่
ก็ดีใจเนาะเพิ่นได้มาเล่นนำ
โดย
เพิ่นได้มาเล่นน้ำแต่เพิ่นก็เป็นคนดาวคือกันนี่แหละสาวตินเลย
โดย
โอ้ย
คนลาวคนลาว
คนอยู่เมืองสังคอนบ่เมืองหยังอันเราเสิร์ชกันว่า
ปากซองปากซอง
ปากซ่องเนาะ
ปากซอง
ปากซอง
แม่
ปากซองใกล้ๆนี่บอกว่าเสิร์ช
ปากซองสองคน
แม่
แม่นอยู่
อ๋อ
มาก็ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นเลยเนาะบ่ฮู้จักกัน
อยู่ก็มาเนาะ
อยู่ๆก็มาเนาะก็ตื่นเต้นเลย
โอ
เห็นรถมาสไลด์สไลด์แล้วเนาะ
้
เออเอ๊ะเป็นอิหยังกันเนาะบ่รถคือหลายแท้วะ
ที่จอดทั้งรถใหญ่รถจักรทั้งมันหยังเลื่อนมาเนาะ
แม่
เดี๋ยวบ่ได้นัดกันเนาะสตินเนาะ
มาบ่ได้นัดเนาะตื่นเต้นตกใจพร้อม
เอ
แม่นอยู่
มาแบบใดเด้เนาะนะ
อ เลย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 เนาะ
มาก็มาพ้อกันอยู่ในหนทางโดด พอดีเลยเนาะถือว่ามีบุญนะมื้อนี้นะบุญร่วมกันได้จังได้พ้อกันทั้ง
โดย
FC อย่างพร้อมเนาะ
โดย
แม่น
อืม
โดยโดย
นั่นแหละขึ้นก็มาแวะเล่นแวะหยังมาเบิ่งมาชมน้ำเนาะถึงบ่ได้คุยเป็นชู้ชกชู้สาวขึ้นคือมาเล่นน่ะก็พาขึ้นมาแวะมาเล่นหั้นนะ
แม่น
แม่น
เฮาก็นั่นขึ้นจากเที่ยวคนบ่
โดย
พาไปเที่ยวแน่ก็จัดให้ขึ้นเนาะ
แม่นมีโอกาสก็เลยพาเพิ่นมาหาเนาะ
โดยแม่
โดย
เพิ่นก็อยากมาหลิ้นมาหยังนำหั้นล่ะ
โดย
โดย
เป็นได้จากสตินหลังจากที่ อนุญาตนำโปรใจอีกสุดซองคนทักโอ้มันล้มหลายเนาะ
ก็หลายอยู่แต่บ่มีผู้เป็นทางการจักคน
โอ
<laughs>
้ มีผู้จริงใจ
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะยังบ่เป็นทางการจักคนอยู่
โอ
ยังบ่ทันได้มั่นใจ้เนาะ
ก็ทักเข้ามาอยู่เรื่อยๆเนาะ
โดย
โดย
โดยจั่งใดเนาะหนุ่มๆนี่คือบ่เป็นทางการแท้เนาะ
เป็นหลักๆนี่ เป็น FC ทั้งใดก็เป็น
ทางฝั่งไทย
ทางฝั่งไทย
โอ้หลักๆเป็นทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ฝั่งลาวก็มีอยู่บ่ที่เพิ่นทักเข้ามาหา
ก็มีอยู่แต่บ่หลาย
แต่ว่าส่วนหลายสิเป็นฝั่งไทยเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ลมลมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นลมแรงๆ
บรรยากาศดีได้บ่นี่
แม่บรรยากาศดี
บรรยากาศก็น่านอนน่านอน
<laughs> แต่เมื่อวานนี่ฝนตกเนาะเมื่อวานนี่จนมื้อนี้ลมมื้อนี้
<laughs> อยากเบิดผลแน่เนาะ
โดย
โดย
ก็คือลมยามหนาวเนาะประมาณเนาะ
แม่นอยู่
โดยโลลม
ลมหนาววีวี
โอ้ลมออกเนาะ
อ้อเนาะ
โดย
โดย
อากาศบัดนี้ก็ม่วนได้มีบุญงานหลายทำอากาศหนาวบัดนี้เนาะ
โดย
ก็สิเริ่มมีงานแล้วเนาะบัดนี้
โดย
น้องเอ้ย
จะเอาพรรษาให้งานหลายแล้วเนี่ย
ก็สิหาเงินเนาะ
แม่นออกพรรษา
โอ้ยหาเงินก็แม่น
หาเงินไปงานนั่นงานนี่งานรองงานแต่งโอ้ยสารพิษพันอันเรื่องปวดหัวเรื่องเงินเนาะเนาะ
แม่น
แต่ก็ยามันยามันบ่มีก็หาซอก
โดย
แม่น
นั่นแหละเรื่องของหัวใจสถานะตอนนี้ก็คือว่ายังบ่มีคนที่หักจริงใจเนาะสาวติ้นเนาะยังบ่มีคนที่มาคล้องยึดใจขึ้นได้เลยเนาะ
โดย แม่น
โดย
ยังโสดคือเก่า
ยังโสดคือเก่าเปิดไฟเขียวเหมือนเดิม
โสดคือเก่า
โดย
ฟังคำนี้ก็บั่นทอนใจทุกทีเลย
<laughs> มายามใดโสดยามนั้นบัดนี้
<laughs>
แม่นบ่มีคำว่ามีแล้วจักเทื่อเนาะ
แม่น แม่น
<laughs>
อันนี้อนุญาตได้สตินแบบว่าคือหัวใจมาโดนมือซี่นี่แบบบ่มีแฟนบ่มีหยังบ่ได้คิดน้อยใจขออนุญาตนำ
ก็บ่ได้คิดเด้ล่ะ
บ่ได้คิดน้อยใจเนาะ
บ่
โอ้ข่อยขี้ร้ายบ่เขาสิบ่มักบ่ได้คิดแบบนี้เนาะ
บ่
อืม
บ่ได้คิด
บ่ได้คิดเนาะโดย
ก็ดีแล้วจังบ่คิด
คิดแต่ว่าเป็นหยัง เฮาบ่ถูกใจเพิ่นคือว่าบ่แม่นคนสำคัญของเพิ่นน่ะนะ
โดย
โดย
เฮาก็
แบบคิดสิว่าแบบ
บ่ได้คิดหยังหลาย
คิดแต่ว่ายัง
ยังบ่แม่น
เดี๋ยวมันก็พอเองนั่นแหละเนาะเดี๋ยวก็มีเอง
แม่นยังบ่แม่นของเฮาว่าสิไป
หรือว่าชายแดนยังบ่ทันปลง
โดยโดย
แม่น
โดย
<laughs>
<laughs>
ปรุงแล้วแต่ยังไม่ทันหอดเนาะ
ยังบ่ทันมาจ้ะ
คือว่าชายแดนอยู่ไกลเนาะ
โดย
เลย
เลยพี่น้องเอ้ยถือว่าตอนนี้ก็ยังโสด
ด่วนๆ
เป็นเฟซเป็นไลน์กับพร้อมแจกบ่สตินยังแจกคือเก่า
แจกคือเก่า
โอ
เลย
โดย้
โดดพี่น้องเอ้ยเนาะคือบ่เสิร์ชก็ สักหลังบ่แจกลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยสำหรับสตินนี่ก็ได้บ่เสิร์ชก็ได้
เลย หนุ่มๆสนใจสาวรุ่นใหญ่ก็จักทักทายเข้ามา
ก็มี FC บ่เสิร์ชทักมาหาก็มีอยู่บ่ได้ถามเพิ่นอยู่บ่
โดย
โอ้ชื่อบ่แจกหลายชื่อบ่แจกหลาย
บ่เห็นเด้ บ่เห็น
บางที่เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็อาจสิบ่ได้บอกว่าได้ช่องทางการติดต่อมาแต่ทางใดสิเนาะเรา
โอ้
ก็แม่นนะเพิ่นสิบ่บอกก็ได้
ก็อาจสิบ่ฮู้แต่ ก็น่าสิมีอยู่หั้นแหละแต่ว่าน่าสิเพิ่นบ่ได้บอก
บางเทื่อขึ้นกับเข้าบ่ได้มาอย่างแน่มันก็มีหลายกรณีเนาะ
แม่น
บางเทื่อแอดเพจบัดบ่เห็นเนาะคนหา
โดย
โดย
แต่
แม่น
ส่วนลายก็เข้าบ่ได้แหละก็บ่ได้คุยกันนะ
ลมขนาด
คำเพชรเนี่ยบางทีขึ้นก็ค้นหาบ่เห็นนะบางทีไลน์กับบางทีหนุ่มๆบางคนก็ขึ้นจะ
แม่น บ่ได้
มีอยู่ไลน์
เฟซข่อยหาคนหายากขนาดแบบว่านี่หลานนี่อยู่นำกันในคนเขาหายังบ่เห็นเลยคนหายังบ่เห็นเลย
แม่น นั่นแหละ
โดย
ก็บ่ฮู้ว่าเป็นภาษาเหตุใดหั่นน่ะ
คนยาก จะใช้ซื้อยากพูดบ่ถึงไง
ก็บ่ได้ยากนะซื่อกะ
หากคือว่าคนยากเนาะ
โดย
แม่นคนนั้นบ่เด้งขึ้นน่ะนะ
บ่อยากได้
ภาษาไทยบ่ชื่อเฟซเจ้า
เพราะว่า FC บ่เสิร์ชขอไลน์หั้นนะก็เลยถามว่าเพิ่นได้คุยได้ลมกันอยู่บ่หั้นนะ
แม่น
โดย
โดย
ถือว่ายังบ่ทันเห็นเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยถือว่าทักทายมาขอใหม่บ่เสิร์ชก็สิแจก
โดย
โดยเสกใหม่เนาะ
ให้ใหม่
อืม
บางทีทางไลน์ทางอย่างบางคนก็เฮ็ดบ่เป็นจักสแกนแนวไรขึ้นว่ะ
แม่นแม่น
แม่น
สแกนบ่เป็นลางคนก็ได้
โดยข้อยก็ยังเฮ็ดบ่เป็นใด
เพิ่นถามว่าเฮ็ดแนวใดทางทีมงานเราก็บ่จักคำสิอธิบายเนาะว่าเฮ็ดแนวใดกันเนาะอธิบายบ่ถูก
ต้องพยายามเนาะให้คนรุ่นใหม่เฮ็ดให้
แม่นผู้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้แม่น
ให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดให้เนาะเพื่อสิได้คุยสาวได้ซะ
โดย
จัดให้สาวรุ่นใหญ่รถ นั่นแหละทางหนุ่มๆขึ้นกะ คู่ว่าสูตรขึ้นกับเขามาอีกอะพร้อมแจกอีกคือเก่าเนาะ
โดย
แม่นเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ใจก็ยังว่างยังไฟเขียวคือเก่าเนาะ
โดยโดย
โดยไฟเขียวคือเก่า
ผู้ใดเนาะสิมาปิดนี่เนาะ
อยากได้อยากมีหัวปิดใจได้ยังวะ
<laughs>
<laughs> บ่มี
ได้
อยากมีหัว
เด้เนาะ
ติดใจนะ
ปิดประตูใจใส่กลอนไว้ให้ดี
มามื้อนี้ก็บ่ได้มีบ่ปิดบ่เนาะจังไดเด้มามื้อนี้ก็คือว่านั่นเนาะ
<laughs> แม่น
โดย
เป็นจังไดสาวติ้นขึ้นกับเพื่อนได้ไดเห็นกันแต่คุยก็ขึ้นก็คุยดีอยู่บ่จังได สิมามื้อ
เพิ่นก็บ่คุยดอกจังได๋ซะ
เพิ่นก็ว่าขึ้นบ่บ่เป็นเนาะ
เพิ่นก็สิเว้าเป็นอยู่
สมอยอยู่
แต่หากขึ้น
เพิ่นบ่เว้า
โอ
อ๋อขึ้นว่า
้
คุยสาวก็จักสิเว้าแนวใดขึ้นว่าทางสาวติ้นก็จัก้สิเว้าแนวใดสิได้เว้าใส่กันนะ
โอ
<laughs> เกิดมาจักแนวสิว่าหรือว่าเป็นสาวว่านั่งกั้นกลางว่าเพิ่นออกมาแล้วก็บ่เห็นเขาสิคุยกันคือเก่าเนาะ
โอ้ โอ
โดย้ มีแต่ว่าบัดสวัสดเหมือพุ่นแหล้วเนาะเพิ่นยังได้เว้านำกัน
โดย เป็นเพราะสาเหตุใดเด้เนาะ
บ่ได้บอกคือเก่า บัดเมื่อก็สิออกไปเลยได้นี่
ก็สิเอาพร้อมกันกับเพิ่นคือเก่าน่ะเนาะก็
สิออกพร้อมกันเลยได้นี่มื้อนี้นะ
โอ
เลยบ่ได้เว้ากันเลย
้
แม่นอยู่
คิดว่าสิฝากเพิ่นว่านำสาวตินแสดงออกพร้อมกันก็บ่
เอามีแต่
เอาเพิ่นสิบ่อยู่แล้วติเพิ่นว่าเพิ่น
ได้ฝากแล้วซั่นเนาะ
<laughs>
หิวข้าวแล้วเพิ่นว่า
เออเพิ่นก็สิหิวข้าวแห้งเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
โอ้
โดย
เพิ่นเดินทางมาแต่เมื่อคืนนี่บ่คือจังตอนเช้าก็แต่เช้าเลยนะ
โดย คือเพิ่นมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็เลยยังบ่ได้พาเพิ่นไปกินข้าวเพิ่น
แม่
เส้นทางแต่ปากซองมาบ้านเฮาก็คือสิบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปกิน โดย
โดย
เพิ่นจะไปกินปิ้นงัวบ่คือยังไงวะปิ้นงัวหรือ้ย่างงัว
โอ ปิน
ปิ่นงัวได้สาวตินมันนี่สิไปน้ำบ่มันนี่นะ
โอ้ยแต่บ่มีเวลาไปนำดอกว่าสิเข้าตลาด
สิเข้าตลาดเลยบ่
เออ
โดย
เรียกว่าสิชวนสาวตินไปสาวตินว่าบ่สะดวกไปเห็นว่าเนาะ
แม่น
ย่านนั่งยืมยาวย่านบ่มีเวลาบ่ปลูกผักบ่
<laughs>
นั่นแหละเนาะ
โดย
เดี๋ยวพามาเด่นมาหยังสาวตินนี่บ่ถึงสตาร์หรือว่าบ่มักกันกะบ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
เป็นพี่เป็นน้อง
ก็บ่เป็นหยังเออเพิ่นบ่มักก็บ่เป็นหยังเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้
คนรู้จักกัน โดยคน
หักแพงกันเนาะสตินเนาะ
ฮักแพงกันแม่น
โดยคนบ้านเดียวเนาะ
โดย
แม่น
คือแบบ FC ที่ทักทายมาลบมาคุยคุมื้อนี่ แบบที่สตินนับแบบรู้สึกแบบพิเศษกับเขาก็มีบ่สติน
ก็มีอยู่
ก็มีอยู่เนาะ
แม่น
โดย
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเขาคิดแนวใด
ก็แม่น
อืม
แต่ส่วนหลายก็อาจเพิ่นสิทักมาแค่คุยแก้ง่วงแก้หยังนี่แหละเออเพราะว่ายามกลางคืนแล้วเพิ่นสิแท็กแชทมาหั่นนะยามเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นแชทมาหั่นนะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ยามกลางคืนน่ะนะ
อืม โอ
ส่วนห้ลายก็อาจสิมาคุยแก้ง่วงบ่คุยแก้เหงาบ่คุยหยังนี่แหละ
เราก็บ่ฮู้ในน้ำใจ
คือว่า
เฮาก็บ่ฮู้ในใจเขาหั่นนะ
เพิ่นเนาะ แม่นว่าเพิ่นคิดแนวใดกับเรา
คือว่าเฮ็ดงานดึกยันอยากนอนเลยโทรคุยก็
แม่น
บางที
มีเนาะ
เออแม่นแม่น
แม่นแต่บางทีเรานี่ดีใจเพิ่นทักมาหานี่เนาะแม่น
เออดีใจเพิ่นทักมาเด้
สตินที่ว่าคนนั่นนะสามารถจะขอถามว่าคนที่ว่าเจ้าอันบ่ได้คุยกับเพิ่นเลยนะก็คือว่าบ่ได้ทักกันเลยบ่
อ๋อเพิ่นก็โทรมาอยู่
อ๋อก็ยัง
โทรมาก็แบบว่าคนรู้จักกันนั่นนะถามแบบพี่แบบน้อง
อ๋อ
อืมในทางหักแพงเนาะ
ก็ทักแบบเปลี่ยนในฐานะใหม่ไปอีกเนาะ
เออแม่น แม่นฮักแพงกันหั้นนะ
อีกว่าสิไปให้กันเลยก็บ่ได้เนาะ
บ่บ่
โดย
ทักมาถามไทยความเป็นอยู่เป็นมาเพราะว่าเพิ่นก็เคยคุยกันเนาะ
แม่น
โดย
มันก็สิตัดปุดก็บ่ได้ต้องคุยรู้จักกันไปเลยบัดนี้
ตอนต้องคุยห่างๆเนาะ
กะ
เลย
แม่นกะ FC หลายคนเนาะที่เข้ามาแต่ก็เออเขาก็ถามได้ว่าเออเป็นจังไดคนที่คุยกันเออก็คุยกันอยู่โอ้ยแต่มันข่อยนี่ก็บล็อกเฟซทิ่มไปเลยแล้วว่าโอ้ยมันเป็นไปบ่ได้นั่นน่ะคนเฮาเนาะ
เลย
โดย
สมมุติเออเฮารู้จักกันฮักแพงกันดีกว่าซังกันนั่นนะ
แม่นอยู่
โดยโดย
คุยกันว่าเพิ่นโทรมาก็โทรบ้างก็โทรเฮาบ้างก็โทรบ่โทรแล้วก็แล้วเฮาก็บ่แบบว่า
แม่น โดย
บ่ซีเรียสคือเก่าเนาะเฮาก็
โดย
โดย
มีเวลาจังค่อยคุยกันรู้จักกันไว้ก็ดี
แม่น แม่นฮักแพงกันดีกว่าซังกันนั่นนะ
โดย
แม่นอยู่
แม่นบางทีได้ไปพุ่นก็ไปแว่เนาะสตินเนาะ
แม่นถ้ามีโอกาสได้ไปก็ไปแวะ
แม่นบางทีเพิ่นได้มีเวลาได้มาบ้านเฮาก็มา
โดย
เออเพิ่นก็มา
แว่
โดย
แวะ
มาแวะเยี่ยมยามก็
อยู่
โดย
ยินดีเนาะสตินเนาะ
โดยยินดี
โดย
เลยพี่น้องเลยเนาะ
เป็นได้มื้อนี้นะอัน
สิมาในฐานะใดก็บ่ตัดอัน พิเศษนะว่ามาในฐานะใดก็ได้นะ
แม่นอยู่
ยินดีต้อนรับ
แม่นยินดีต้อนรับ
ตอนรับเบิดเนาะ
โดย
สิแกงหน่อไม้สู่กินเนาะสตินเนาะ
แม่นแกงไม้สุกินได้ปลูกไว้ก็หลายอยู่
<laughs>
<laughs>
เลยเห็นเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืม
ได้ได้ แนวหยัง โอ้
ได้ขอแนวเนาะ
<laughs>
บ่ขอบ่แนวคนน่ะขอแต่แนวหน่อไม้บ่ ขอแนวคนน่ะกว่าเนาะ
โดยพอจะได้เป็นแนวเนาะ
ทาง FC ขอแนวหน่อไม้เห็นป่ะ
โดย
แนวนี่สาวตินสีนั่นได้นี่ แนวละ1,000 บาทก็ต้นหนึ่ง <laughs> ง่ายว่าโอ้เอาหรอก
บ่กล้าเอาเอง
ก็หยอกกันเนาะ
โดย
สตินเพิ่นเป็นคนขยันได้พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่
เนื้อที่เฮ็ดสวนเพิ่นนี่ มีแต่หน่อไม้หน่อกล้วยหลายพี่น้องเอ้ยถือว่าปลูกซอกมาปลูก
เลยกล้วยตานี่ว่าสาวอันตินคือกล้วยธรรมดา
แม่นกล้วยตานีกล้วยกินสุกก็มี
อันนั้นอย่างกระชายว่าคือเป็นอย่างอัน
โอ้ขิง
ขิงเนาะ
แม่น
ต้นกระชายก็แบบนี้ว่าสาวติน
บ่กระชายอีกแบบหนึ่งเพิ่นปลูกอยู่แจนั่นกระชายค่ะ
อ๋อมีกันกระชายกันเนาะ
อ้าวก็ใช่
แม่น
กระสายมันหมายความ
อันเดียวกันบ่แม่นบ่
บ
แบบเลิก่ มันหมายความแบบเลิกกระสาย
อะกระชายกับใบคือเขียน
กระชาย
กระชาย
ใบคือดอกกระเจียวนี่เด้
แม่น
อาที่ใส่
กินได้บ่
กินได้
กินได้หัวมัน
เอาไปทำน้ำยากระปุ่นเนาะ
ทำยาขนมจีน
แม่นแม่นแม่น
คนไทยเพิ่นชอบเฮ็ดน้ำยาใส่ต้องกระจ้องใส่กระชายขึ้นขาบ่ได้
เอิมยา
แม่นถ้าบ่ค่อย
ได้กระชาย
บ่ใส่กระชายได้โว้ยบ่แซ่บ
แม่นแล้วก็ขึ้นพัดหั่นพัดนี่ใส่กระชาย
แสดงว่าข้อยบ่ฮู้จักกระชายกับขิงกระชาย
เพราะว่า
เอานี่เด้คิงกันนี่นี่เจะไปเบิ่งเราได้คิงอันนี้
แม่นคือบ่ขิงกับกระชายอันเดียวกันบ่
บ
บ่คนละแบ่บ
แม่นเนาะ
คนละอย่าง
กระชายหัวน้อยๆแง่ๆยาวๆซ้ำนี่ก้อยนี่อย่างนี้นะ
แม่นมันจะ
เออ
คิงบัดหัวใหญ่เป็นพวงอะนะ
เป็นพวงอยู่เด้เนาะ
แม่น
เออ
หัวยาว
คนไทยเขาเจ้ามักเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะ
พัดหั่นพัดนี่พัดเพชรขึ้นกระใส่เนาะ
แม่น ผัดเผ็ดก็แซ่บเด้
แม่น
แม่น
อืมข้อยลุกคิดว่า
มันจำมันแก้ข้าวนะว่าเสิร์
อันเดียวกัน
บ
บ่แม่นซะเนาะ
่คนละอย่าง
อะไรเงี้ย
แล้วก็
โบคิงใหญ่ๆกว่าเนาะ
เลย
แม่น
คิงนี่จะคือขมิ้นคิงนี่
อันนี้ขิงบ้านเฮาติบ่แม่นติขิงแบบหัวใหญ่ๆบ่แม่นติ
ข้าวดูเนาะ
อ๋ออันนี้เห็นบ่คิงกลางอันนี้คิงมาแต่เวียดได้นี่
โอ
เลย้
ไปเที่ยวเวียดมาหันก็เลยเอามาหั่นนะ
ขิงแต่เวียด
เพราะมาไก่ที่สวรรค์
เลย
แม่น
มาจากเวียดมาอยู่เพื่อหน้าสาวติ้นเลยเนาะ
ขิงเฮาแท้ๆมันจะเป็นหัวน้อยเนาะขิงเฮานี่นะ
เลย
แล้วก็เพิ่นว่ามันจะหอมกว่าหั้นนะ
โดย
อันนี้ก็หอมเนี่ยมัน
หอมคือกันเนาะ
ข้างในมันจะเป็นอันออกสีม่วงๆหน่อยหนึ่งเด้
โอ้
สาวติ้นชาวาสนาสงสัยว่าต้นหยังอันน่ะคือเป็นดอกบ่ว่าต้นไม้ไผ่คือเป็นดอก
เป็นขี้
โอ้มันเป็นขี้เด้
อ๋อเป็นตายเป็นมันเป็นขี้บ่อันนั่นน่ะ
อ่ะ
แม่นเป็นขี้
แม่น
อ๋อมันสิตายว่าคือจากไหน
มันก็สิตายให้แล้วมันเป็นขี้เด้เด้
กำลังพ่อกำลังเห็นว่าแบบนี้ว่าไม่ตายขี้ตายอย่างที่เพิ่นเว้าหันได้
แม่น
แม่น
จังซี่ล่ะ
เป็นดอกเป็นหมากเป็นหน่วยไว้นี่เนาะ
แม่น
ไม้ออกดอกแล้วตายได้ไหมอันนี้เนาะ
กำลังเห็น ถ้าออกดอกแล้วตายเนาะไม้ไผ่บ้านไม้ไผ่เนาะ
แม่นไปบ้าน
โดย
หน่อไม้ไร่ว่าจะปลูกคือว่าหน่อไม้วงน้ำเสียวนี่
น้ำไม่ไร น้ำไม่บงต้นสูงๆน้ำไม่บง
ฮักกับพ่อได้แกงบ่แต่ละเทื่อนะ
โอ้ยแกง
ออก
แกงหลายเถื่อได้ปีนี้ฮะ
บานออกก็ออกเลยเนาะก่อซ้ำนี่กันเนาะ
ออกลายแกงได้เลยนี่ฮะเมื่อวานนี่ก็แกง
ฤดูแดงนี่ก็มีบ่หยุดเลยบ่นี่
อ๋อ
มีหน่อไม้หวานหน่อไม้หยังถ้ามีกิน
ส่วนนี้บ่ออกนี่ออกกับสองกอนี่แหละดูแรงอะสองกอนี่สิออกตลอด
เพราะว่าหน่อไม้ก่อใหญ่เนาะ
แม่น
ทำไมเลี้ยงน้องเนาะ
บ่น้ำไม้นั่นได้เขาว่าน้ำไม้ยังไผ่กินซุ้งน่ะบ่
อ๋อ
ก็ว่านะแต่หดน้ำมันออกตลอดได้กินตลอดสอ้งกอนี่ค่ะ
โอ
โดย
โดย
เพราะว่าต้องมันทดได้กินตลอดปีตลอดชาติเลยเนาะ
แม่น เขาเอิ้นส่วนหลายเขาเอิ้นยังไผ่ลืมแรงหั้นนะ
แม่
อืม
มองอะไรตลอดติ
แรก
ลืมหอดยามแดงนะไม่ชนนะ
แม่นออกเลยนะ
สูซื่อเลยเนาะ
โดย
แม่น
ที่กกยังถ้ากกรูคือกกยังนี่
พวกแดง
กกแรงเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้เจ้าค่อยกกรูกกแรงอันนั้นคือกกรูเนาะ ย่านว่ามันดมซ้ำบ่นี่ป๊า
แม่
อากาศหนาวไหม
โดยโดยโดย
ใกล้ตอนยามเกี่ยวข้าวแล้วสาวติ้นก็สิไปหาเกี่ยวข้าวรับจอกรับจ้างแล้วบ่ได้อยู่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นแล้ว บ่ได้อยู่แล้วทำเขาออกหมากเลยกะ
เตรียมตัวแล้วเนาะ
เป็นได้ไรข้าวน้ำซ้ำปลาสาวติ้นเดี๋ยวนี้
ซื้อกินคือเก่า
โอ
ยัง้ซื้อกินอยู่บ่
คือกินคือเก่า
โดย
ไปขายก็พอได้ซื้อมากินมาอย่างไรเนาะ
แม่น
ขายผักขายเนี่ยค่ะหุ่นมีไก่มีอย่างขาวบ่คันขายนะ
หึ
สมมุติเราไปหาฮับซื้อมีไก่คนขายคนอย่างที่ก็ฮับซื้อ
อ๋อซื้อ
ซื้อบดเนาะมีอย่างซื้อบด
ซื้อเป็ดก็ซื้อ
ขอให้มีที่ว่า ขายได้เนาะ
โดย
นั่นแหละ เป็นจังไรให้เสิร์ชสิมีอย่างสิเบ้าอันชาวติ้นอีกบ่
โอเคล่ะพี่น้องเนาะคือว่าสตินเพิ่นก็ มีเวลาสละเวลาให้แหละขอเวลานำเพิ่นก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
โดย
เพิ่นก็สิไปเวียกอยู่ทางเชโนหรือไปตลาดต่อแหละ
ไปเวียกเพิ่นแน่
แม่น
ไปซื้อในพักเนาะ
แม่นชื่อแนวผักแนวหยังมาปลูกเพิ่นก็คือว่ากินนี่แหละเป็นคนดุพี่น้องเอ้ย
โดย
มาปลูกขายอาชีพ
โดย
แนวอยู่แนวกินน้ำสวนเพิ่นนี่โอ้
ของเพิ่น
มีครบเนาะ
มีครบพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ถือว่าแนวกินนี่บ่อึด ถือว่า
พอได้กินอยู่ทำไม
ไผ
เฮากิน
น้ำมันเนาะ
แบบฮัก
ไปเนาะ
การเกษตรนี่แม่น
กระชายขิงคางมีเบิด
ทักมาโอ้มาลมกับเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
โดยโดยโดย
สาวตินเพิ่นก็มักเรื่องการเกษตรคือกันเนาะ
เลย
โดยโดย
กะส่ำนี้เนาะทีมงานเราก็สิ
โดย
โดยแม่น
ขอ
โดยดำลาสะก่อนพา FC ขึ้นไปกินข้าวกันเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น โดย
โดย
ทางสาว
โดยโดย
เพิ่นก็หิวข้าวเนาะ
ติ้นก็ ขึ้นกับบสะดวกไปน้ำมาสิชวนขึ้นไปกินน้ำเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
เพิ่นอยากไปหาซื้อผักยามาปลูกแน่เห็นปะ
โดย
โดย
โดยสบายดีเด้อสาวติ้นเนาะ
เจ้าสบายด
สบายดี
สบาย
โดย
ี
โดยสวัสนาก็ได้มาหาทางไอตินพา FC มาหาเคินเนาะมื้อนี้เนาะมาเด่นเที่ยวหน้าเคินธรรมชาติดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักสวนครัวถือว่าหลายเนาะทางสตินก็เป็นคนที่คนหนึ่งที่ขยันหมั่นเพียรนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางนมๆเคินมาเด่นน้ำก็คือว่าทางอ้ายเคินก็บ่ได้ออกคลิปเลยทาง FC ลาวเฮานี่แหละเนาะเคินบ่ออกคลิปก็คือว่าเคินบ่กล้าออกกล้องเคินอายว่าซั่นว่าก็บ่ได้ออกก็บ่เป็นหยังก็บ่ว่าบ่บังคับกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะแต่ฮู้ว่าขึ้นมาเล่นน้ำสาวติ้นกะสาวติ้นกะยินดีต้อนรับคือเก่าถึงจะไม่ได้เป็นสู้เป็นแพงก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักมาเล่นมาเที่ยวทั้งอายเพิ่นก็อยากเปิดหูเปิดตาเนาะอยากมาเล่นกับ ทีมงานเฮาแน่กับปานั่นแหละหลายๆสิ่งหลายอย่างค่ะผู้ใดอยากมาเล่นก็มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสนาก็ยินดีต้อนรับคือเก่าหั้นแหละทาง FC สาวาสนาหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ขึ้นก็มาหาสาวาสนาหั้นแหละ FC สาวาสนาหั้นแหละเนาะก็เลยพาท่านมาเที่ยวมาเล่นน้ำ เป็นจังไรสาวาสนากสิขอโตวจบคลิปซ้ำนี้แหละเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆไว้บงนี้แหละสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ